มีผู้ถามมาอีกว่าการทำสมาธิภาวนาการหายใจสั้นยาว เข้าออกเร็วนี่มีผลต่อการ การหายใจสั้นยาวเนี่ยมีผลต่อการเข้าสมาธิ ได้ช้าได้เร็วไหม สั้นยาวเข้าออกเร็ว มีผลต่อการเข้าสมาธิ เร็วช้าไหมคงจะเป็นอย่างนี้นะ ไอ้เรื่องของอาการหายใจสั้นเนี่ยมันก็ มันก็เป็นตามอารมณ์หายใจยาวก็เป็นตามอารมณ์อารมณ์สบายๆเราก็อาจจะยาวอารมณ์ ในงุนงิดหน่อยก็อาจจะสั้น หรือเราจะสร้างเราจะสร้างให้มันสั้นมันยาวก็แล้วแต่เราเราจะปรุงแต่งโดยปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในอารมณ์เนี่ย มันสั้นยาวไปตามอารมณ์ถ้าเราไม่ได้ไปปรุงแต่งกับมันมันเกิดขึ้นเพราะว่า ผลของการกระทำเราจากอดีตเพราะเราก็สร้างกรรมมันอย่างนั้นมันก็สะท้อนผลออกมาอย่างนี้ทำให้เกิดหงุดหงิดทำอะไรทำให้เกิดฟุ้งซ่านทำให้เกิดอะไรและอารมณ์ลมหายใจมันก็เลยเข้าสั้น ออกสั้นเข้ายาวออกยาวก็แล้วแต่มันอันนั้น แต่การที่เราจะปรุงแต่งให้มันเข้าสั้น เข้ายาวออกสั้นออกยาวอะไรนี่เป็นการปรุงแต่งในปัจจุบันนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่ง มันจะเข้าสั้น ออกสั้นเข้ายาวออกยาวก็ช่างหัวมันเรามีหน้าที่เอาเจริญสติสัมปชัญญะให้มันตรง ถามว่ามีผลต่อการเข้าเข้าสมาธิได้เร็วช้าไหม เข้าแรงออกแรงเข้าค่อยออกค่อย บางสำนักเนี่ยที่มีท่านหนึ่ง เคยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบอกว่าในอยู่ในกรุงเทพ สอนให้ดูลมหายใจแรงๆฟืดฟาดฟืดฟาดฟืดฟาด อันนี้ก็มีผลต่อการเข้าสมาธิเหมือนกันนะเพราะว่า มันเหมือนเป็นการกระชากออกมาถึงกายมนุษย์เลย สติของมันที่ว่ามันหลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่เราสั่งสมเอาไว้ มันถูกดึงออกมาให้เด่นชัดตรงนั้นเหมือนกับคนที่อยู่ในกลางฝูงชนแทนที่จะเดินแล้วคุยกันแบบสบายๆกับตะโกนลั่นมาเลยอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดศูนย์รวมของคนที่จะต้องเหลียวมาดูกัน <laughs> มันเป็นเหตุการณ์ผิดปกติไง การที่เราหาลมฝึกลมหายใจที่เข้าเข้าแรงๆออกแรงๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นการที่เรียกว่า ฉุดกระชากลากสติของเราคือการระลึกนี่ให้มาอยู่ที่ลมหายใจนะลมหายใจที่แรง เพราะนั้นการที่เราจะปรุงแต่งให้มันเข้าสั้นออกสั้นยาวเข้ายาวออกยาวอะไรเนี่ยนะ นะ มันก็มีผลเหมือนกัน มีผลที่ว่าถ้าเราสามารถดึงจะมีวิธีการใดก็ช่างที่มันดึงสติของเราให้มันอยู่ ให้มันอยู่ได้มาการดึงการระลึกรู้เราไม่ให้มันล่องลอยไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ จากกิเลสก็ดีตระกูลกิเลสและกรรมของเราที่กระทำก็ดีแล้วก็วิบากผลของกรรมก็ดี นะ ที่มันกำลังสนองอยู่เนี่ยถ้าเราดึงมาให้อยู่ในฐานกายในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมได้เนี่ยดูอย่างดูลมหายใจเนี่ย ถ้ามันมันสามารถดึงมาให้เป็นปกติได้ อันนั้นก็ใช้ได้ละไม่ว่าจะสั้นจะยาวอะไรจะมันก็จะมีผลนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นในการที่ใช้ลมหายใจแรงๆเนี่ยก็มีผลเหมือนกันทำให้การเกิดการเข้าสมาธิในส่วนที่เข้าไม่ได้ เพราะว่าสติของเรามันล่องลอยไปตามกิเลสกรรมวิบากให้ดึงให้มันชัดเจนขึ้น พอมันเข้ามาชัดเจนขึ้นปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง เป็นการปรุงแต่งด้วย ด้วยการปรุงด้วยด้วยด้วยผิดธรรมชาติ เราค่อยๆผ่อนอารมณ์จนเป็นปกติสติมันเริ่มอยู่แล้วเริ่มมีมีสมาธิแล้วเป็นสมาธิพละแล้วตะกี้สติพละสมาธิพละเป็นกำลังของสมาธิ มันก็จะอยู่อยู่กับอุเบกขาเป็นอทุกขมสุขเวทนา อยู่ในฐานกายของเราหรือฐานเวทนาหรือฐานจิตก็ตาม มันจะอยู่ มีผลต่อการเข้าสมาธิเหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเราดูไปเดี๋ยวเราก็เผลอไปดูไปก็เผลอไปเดี๋ยวก็เบื่อหน่ายขี้เกียจปฏิบัติ <laughs> เพราะกิเลสบางทีกรรมวิบากมันยังแรงอยู่ภายนอกเราสั่งสมมาก็เรียกว่าเราไม่สำรวมอินทรีย์ ถ้าเราสำรวมอินทรีย์ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเราวิทน้ำออกไป เรามีโภชเนมตัญญุตาคือเรามีน้ำมันเติมแล้วก็ <laughs> มีอาหารเติมแล้วก็เราก็มีพละกำลังแล้วก็ชาคริยานุโยคก็วิทน้ำออกไปไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็เห็นตัวปลาเอง สติทำให้เกิดกำลัง ทำให้เกิดสมาธิแล้วก็ปัญญา ทำให้เกิดความรวดเร็วทำให้เกิดความรู้ชัดเห็นชัด ในที่สุดแล้วก็จะตัดอุปทานได้ก็ด้วยสติสมาธิปัญญา